สวัสดีครับ ผมก๊อฟจากโตโยต้าชัวร์นครธนนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถที่ กำลังจะปล่อยนะครับคันนี้ก็คือเตรียมพร้อมส่งมอบแล้ว วันนี้เราไม่ได้มารีวิวรถขายนะครับ จะพามาดูรถที่ เตรียมพร้อมส่งมอบกันก็คือจะส่งมอบวันนี้นะครับ ช่วงบ่ายๆในส่วนของล้อนะครับล้อก็ลงแว็กให้เงาๆเลยนะครับตัวนี้ นี่ใหม่มากๆเลย นี่นะครับ สะอาดมากๆเลยนะครับตัวนี้ก็คือเราล้างทำความสะอาดให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ ภายในก็สภาพสะอาดสวยงามเลย ทางด้านหน้าและด้านหลังนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเบาะนั่ง ก็สภาพพร้อมปล่อยเลยนะครับคันนี้ นี่นะครับ สีสันสวยงามมากๆเลยนะครับ เงาวิ้งเลยพร้อมปล่อยแล้วตัวนี้ นี่นะครับ คอนโซลสะอาดมากๆ จะไปดูห้องเครื่องกับห้องสัมภาระด้านท้ายนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ นี่นะครับ ก็สะอาดมากๆเลย อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูความสะอาดของห้องเครื่องนะครับ นี่นะครับ สภาพน้องๆป้ายแดงเลย นี่นะครับ เจ้าหน้าที่ของเราได้ล้างทำความสะอาดให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไป ก็ระดับของเหลวก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ นี่เลยทั้งน้ำหล่อเย็นแล้วก็น้ำฉีดกระจกนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอกสารที่ลูกค้าจะได้ไปวันรับรถนะครับ ก็คือเป็นพวกกุญแจสำรองพวกเอกสารอย่างเงี้ย กุญแจสำรองก็จะมีให้สองดอกนะครับตัวนี้ นี่ก็จะเป็นกุญแจแบบนี้แล้วก็อยู่ในซองอีกดอกหนึ่ง แล้วก็ภาษีพรบก็นี่นะครับ มีครบๆเลย คู่มือ book service นะครับ ก็จะมี มาให้เลยนะครับ ก็คือจะได้เหมือนรถป้ายแดงเลยครับตัวนี้ แล้วก็จะมี เป็นพวกบัตรรับประกันนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีรับประกันให้จาก โตโยต้าชัวร์ของเรานะครับ แล้วก็ประกันป้ายแดงก็สามารถใช้ได้ปกติเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีพวกนี้มาให้ แล้วก็พวก book service มันก็อยู่ในนี้นะครับ นี่นะครับ มีคู่มือการใช้งานแล้วก็ book service ก็จะอยู่นี่นะครับ นี่นะครับ มีให้ครบๆเลย ก็จะมีคู่มือการใช้เครื่องเสียง แล้วก็ระบบนำทางพวก จี พี เอส อะไรประมาณนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปรีวิวรถที่จะเตรียมปล่อยของเรา ก็เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ย ผมจะพาไปดูขั้นตอนการปรับสภาพ ของรถที่จะปล่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ดูกันแค่นี้ไปก่อน แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถคันแบบสภาพสวยๆแบบที่ผมรีวิวไปนะครับ ก็โทรหาผมได้ที่เบอร์ตามที่ผมขึ้นไว้ให้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ที่โชว์รูมของเราก็ยังมีรถสภาพดีๆสวยๆแบบคันในคลิปอีกนะครับ ก็คันในคลิปผมเคยทำรีวิวไปแล้วลูกค้าลองไปย้อนดูคลิปของผมนะครับ ที่โชว์รูมของเราก็รถมีหลายคันหลายรุ่นมากๆเลยนะครับ ลูกค้าลองมาเลือกดูก่อนได้นะครับ โชว์รูมของเราเปิดบริการทุกวันนะครับ ก็ลูกค้าสะดวกวันไหนก็เข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อน ก็กราบขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปมาจนจบนะครับ ยังไงผมฝากกด subscribe กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ